สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วจารย์เรบอลเต็งกับบอลเต็งวันละตัวเน้นๆ วันนี้จารย์เรให้ความสนใจคู่อตาลันตาพบกับโตริโนคู่นี้เป็นการเจอกันในศึกเกาโชซีเรียอาอิตาลีเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่ห้าตามเวลาบ้านเรา เตะดึกอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้ ใครยังไม่มีเว็บเล่นหรือสนใจเว็บทางเลือก เปิดใจตามลิงก์ใต้คอมเมนต์สำหรับคอบอลคอหวย สายสล็อตบาคาร่าหวยหุ้นไก่ชน และหลากหลายกีฬามีให้เลือกเล่นทั้งราคาสดราคาล่วงหน้า มีมาแนะนำฝากถอนไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับประกันความมั่นคง ด้วยรูปแบบหน้าเว็บที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย เข้าเล่นได้ไม่มีสะดุด อีกทั้งยังมีทีมงานคอยดูแลและแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาละครับ เรามาที่ทีเด็ดวันนี้อตาลันตาเจ้าบ้านฟอร์มดีทีมอันดับ หก ของตารางคะแนน เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนโตริโนทีมอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนกัน คู่นี้เปิดมาเป็นอตาลันตาต่อหนึ่งลูกสำหรับนัดนี้อตาลันตาเจ้าบ้านที่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครชนะมาสองนัดจากสามนัด พวกเขามีเกมริมเส้นที่น่ากลัวมีการเข้าทำที่รวดเร็ว เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้มันมากทีมเยือนอย่างโตริโนพวกเขาเองก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนกันไม่แพ้ใครมาเช่นกันในฤดูกาลนี้ชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดมีคะแนนเท่ากันสำหรับคู่นี้ นัดนี้จะเป็นการวัดกันในแดนกลางเกมจะออกมาสูสีกันอยู่ที่ว่าทีมไหนใช้โอกาสได้ดีกว่ากัน คู่นี้จะเล่นกันด้วยความระมัดระวัง โอกาสยิงอาจมีน้อย มีสิทธิ์จะแบ่งแต้มกันสูงมากสำหรับคู่นี้ คู่นี้จารย์เรมมองไปที่โตริโนไม่มีแพ้ คู่นี้จารย์เรแนะนำรองโตริโนหนึ่งลูก ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมใต้คอมเมนต์เว็บดีๆการเงินมั่นคง มีทีมงานคอยดูแลและแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง